ครับยินดีต้อนรับสู่ช่องภูผาชัยของฝาก ตอนนี้เราเดินทางมาถึง คำชะโนดอีกครั้งหนึ่ง นะครับ แต่ครั้งนี้มาแบบเต็มรูปแบบนะครับนะ มากราบสักการะบูชา นะครับ เดี๋ยวเรา จะเดินเข้ามาตั้งแต่เราจอดรถข้างในนู้นนะครับนู่นลานจอดรถนะครับ มีห้องน้ำเรียบร้อยเลย นะแล้วก็จอดข้างๆทางนี่บายทรงบายสีเยอะมาก นะครับ เป็นร้านค้า โอ้โหเรามาดูที่ซุ้มประตูตรงนี้แล้วกันนะครับ ตรงนี้ก็เป็นซุ้มประตูของคำชะโนดนะครับ โอ้ นะครับ สุดงดงามเลย กลับมาเยือนอีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้เราเดินทางเข้ามาจากซุ้มประตูเข้ามาในลานของคำชะโนดนะครับ จุดแรกคือการเราต้องมารับบัตรคิวก่อน นะครับ อันนี้ก็ มารับบัตรคิวแล้วก็จะเดินเข้าไปข้างในนี้ขอบพระคุณมากครับนี่ครับก็รับบัตรคิวนะครับ บัตรคิวก็คือการแสดงจำนวน ของผู้มีจิตศรัทธาหรือนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาที่คำชะโนดนะครับ บัตรคิวจะแสดงว่า1วันนี้มีนักท่องเที่ยวเข้ามาเท่าไหร่เขาจะสามารถจะเช็คได้อะไรเงี้ยครับต่อวันหนึ่งในการรองรับนะครับ นะ แต่ถ้าวันหนึ่งเป็นช่วงเทศกาลอะไรเงี้ยก็จะเยอะหน่อยนะฮะเขาก็จะควบคุมนิดนึงนะครับว่า ถ้าคนข้างในแออัดมากก็จะ แบ่งเป็นเวลานะครับ นี่ เราก็เดินเข้ามาข้างในก็จะเป็นร้านค้านะครับ มีทุกอย่าง โอ้ชอบมากเลยหมวกนะฮะ นี่โอ้ผ้านี่ก็สวย นะครับ เป็นร้านขายผ้านะ ของเล่นของประดับ นะครับ ตรงนี้ก็เดินทางเข้ามาภายในข้างในนี้แล้ว นะครับ แต่งตัวให้สุภาพเรียบร้อยนะครับ ภายใน นะครับ ก็แต่งตัวให้เรียบร้อยข้างในก็จะมีบายสี นะครับ เป็นบายสีที่ ผู้มีจิตศรัทธาหรือนักท่องเที่ยวจะมาบูชา นะครับ มีหลายราคาชุดเล็กชุดใหญ่นะครับ ดอกไม้ธูปเทียน นะครับ โอ้โหนี่ นะครับ ตัวนี้ก็จะมารับดอกไม้ธูปเทียน นะครับ มาภูใบสีพวงมาลัย นะครับหลังจากเราได้ใบสีมาแล้วนะครับใบสีพวงมาลัยหมากพลู
ก็ขอเรียนเชิญเดินตรงด้านนี้ก็ได้นะครับญาติธรรมผู้มาใหม่นะครับ
นะครับ
ผู้มีจิตศรัทธานะครับก็ร่วมทำบุญกับทางวัดก็ได้กับจุดบริการจุดนี้
เราจะเดินเข้ายัง เกาะคำชะโนดนะครับนะก็จะมีบัตรคิวนะครับบัตรคิวตัวนี้ยื่นให้กับทางเจ้าหน้าที่
ดอกไม้พวงมาลัยเพียงต้นละ 20 บาทนะครับก็เปรียบก็ขอความเรียนเชิญยาด้านในนะครับ
นะครับนี่ นะ
เพราะว่าด้านในก็จะมีให้นะครับในจุดนี้เป็นจุดสุดท้ายแล้วนะครับที่ทางวัดได้จัดเตรียมไว้
นะครับนี่ นะครับน้องมนต์ก็จะเดินเข้าไปที่
ให้
เกาะคำชะโนดนะครับ
ท่าน
ก็ต้องยื่นบัตรนะครับ บัตรคิวที่เราได้รับมาก็จะยื่นให้กับทางเจ้าหน้าที่นะครับเป็นการเช็คนะครับว่า
น้อยก็หน่อยนะครับ
1 วันจะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาในพื้นที่ที่เกาะคำชะโนดเท่าไหร่นะครับ ถ้ามีปริมาณหนาแน่นเขาก็จะแบ่ง นะครับเป็นช่วงๆนะหลังจากที่เราได้ ดอกไม้นะครับ บายสีนะบายสีหมากพลูพวงมาลัย นะครับ แล้วก็ เดินเข้ามาก็จ่ายบัตรคิวนะครับ ยื่นบัตรคิวให้ทางเจ้าหน้าที่เพื่อตรวจสอบ เสร็จแล้วก็จะเดินเข้ามายังเกาะคำชะโนดนะครับ ที่เป็นตำนานตั้งแต่ผีจ้างหนังนะครับนะ ก็ล่ำลือแต่โอ้โหสมัยก่อนนี่แบบ
วันนี้เราคิดว่าเรามาวันธรรมดาไม่นึกว่าจะมีคนเยอะเนาะ
นั้นมา เยอะนะวันธรรมดาก็จึงถือว่ามีนักท่องเที่ยวมาเรื่อยๆนะครับที่เกาะคำชะโนดเป็นเกาะที่ เขาเรียกมีประวัติความเป็นไปมานี่จนแบบโอ้โหเนาะ นะครับ ได้ฟังจากหลายๆเพจหลายๆช่อง YouTube ที่ลงกัน นะครับ ก็รู้เกี่ยวกับความเป็นไปมาของเกาะคำชะโนดกันพอสมควรครับวันนี้เรากลับมาย้อนรำลึกนะครับ หรือย้อนระลึกถึง เกาะคำชะโนดนี้อีกครั้งหนึ่งแล้วก็บรรยากาศอาจจะเปลี่ยนไปไม่เหมือนสมัยก่อนนะครับ เพราะว่า ก็มีการพัฒนานะครับ พัฒนาแล้วก็ให้สะดวกสบายนะครับ ในการเดินทางเข้ามาภายในเกาะคำชะโนด วันนี้ที่เราเข้ามาข้างในก็จะมีปริมาณน้ำนะครับ มีปริมาณน้ำ ก็พอประมาณแต่ก็ไม่ได้เยอะนะครับ ปริมาณน้ำไม่ได้ถือว่าสูง ตอนที่มีข่าวเรื่อง ปริมาณน้ำที่ว่าท่วมเกาะคำชะโนดตอนนั้น นะตอนนี้เราก็เข้ามาที่หน้าฝนก็ไม่เยอะนะครับ ปริมาณน้ำ โหข้างในนี่แบบอึมครึมเลยมาก FC นะครับอึมครึมจริงๆกับบรรยากาศภายใน อันนี้คือต้นชะโนดนะครับ ต้นชะโนด เขาบอกว่าต้นชะโนดนี่จะขึ้นเฉพาะที่เกาะคำชะโนดเลยนะฮะต้นชะโนด เป็นบรรยากาศนี่เป็นบรรยากาศภายในแล้วก็ปริมาณน้ำในช่วงหน้าฝนอย่างนี้นะครับก็ไม่ได้ถือว่าเยอะ นะครับถือว่าเป็นปกติกับปริมาณน้ำอยู่เดี๋ยวเราพา FC ไปชมบรรยากาศข้างในกันนะครับ ตอนนี้เราเดินเข้ามานะครับจนจะถึงจุดนะครับที่เราจะมา บูชากราบสักการะนะครับที่จะกราบสักการะบูชาแล้วนะครับ อันนี้เป็นต้นชะโนดที่ นะครับล้มลงนะครับแต่ทางเจ้าหน้าที่นะครับหรือทางกรรมการก็ทำการนำเหล็กมา
ครับจุดต่อไปครับขยับมายืนตามจุดนะครับยืนในจุดในที่ครับจุดนะครับหันหน้าใบสีก็สู่ตัวเราเด้อ
ค้ำไว้นะครับเพื่อจะรักษาต้นชะโนดอยู่ นะครับให้คงอยู่ในสภาพ
ครับหันหน้าใบสีก็สู่ตัวเรา
ที่ถือว่า ไม่ให้ล้มทับหรือให้เกิดความเสียหาย
ครับหันเสร็จแล้วท่านปัจจัยใส่ใบสีเด้อ
นะครับข้างในนี้ นะครับเราก็จะมาตรงนี้เป็นจุดที่
ปัจจัยใส่ใบสีท่านมีมาภูบุรีพวงมาลัยมาปัจจัยก็แนบใส่นะครับเด้อ
สักการะบูชานะครับบายสี นะครับ
เราจะได้อธิษฐานขอนะครับเราจะได้ขอโชคขอลาภขอบุญวาสนาขอหน้าที่การงานขอเกียรติบนขอบนเด้อ
เดินมาถึงข้างในจะเป็นที่โล่งกว้างเลยนะครับเป็นที่โล่งกว้างเดี๋ยวเรามา
เราจะได้อธิษฐานขอ
กราบสักการะบูชาที่ตรงนี้เลยด้วยกัน
ครับถ้าท่านไม่มีหมากพลูบุหรี่พวงมาลัยมามือ10
นะครับ
นิ้ว เราอธิษฐาน
นะครับหลังจากเราขอพรเสร็จแล้วก็จะนำบายสีเครื่องสักการะบูชานะครับมาวางไว้ที่โต๊ะหมู่บูชานะครับอย่างนี้นะครับแล้วก็จะเดี๋ยวพา
เราลงไปนะครับ ไปจุดอยู่นะครับ
FC เดินชมบรรยากาศภายในคำชะโนดนะครับว่าเป็นอย่างไรกันบ้าง
ไม่ต้องเข้าไปนะครับ กลัวอันตรายนะครับ
เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับ ตรงนี้เราจะพา FC ไปเดิน ชมคำชะโนด ทางนี้น้ำ นะน้ำท่วมก็เลยไม่สามารถจะเดินได้ปกติจะมีต้นมหาดใหญ่อยู่ตรงนี้นะครับหลายหลายร้อยปีมากแต่ที่นี้ปริมาณน้ำที่ขึ้นนะครับทำให้ ข้างในนั้นไปไม่ได้ก็เลยเขาก็เลยกั้นไว้เจ้าหน้าที่นะครับนะไปไม่ได้ เส้นนี้ก็เช่นกัน
ครับจุดต่อไปครับขยับเข้ามายืนตามจุดนะครับเนี่ย
เห็นไหมครับนี่ ปริมาณน้ำเพิ่มขึ้นนะครับข้างในนู้น
ครับยืนตามจุดยืนในจุดในที่เราหันหน้าใบสีก็สู่ตัวเราเด้อ
นะครับเดี๋ยวให้ FC ดูปริมาณน้ำที่ ขึ้นที่เกาะคำชะโนดเห็นไหมครับ
หันหน้าใบสีก็สู่ตัวเรา
นี่ครับมีปริมาณน้ำเพิ่มขึ้นนะครับภายในนู้นนะครับ
ครับหันเสร็จแล้วท่านปัจจัยใส่ใบสีนะ
ปกติแล้วจะเดินรอบได้เลยนะเดินรอบได้ทีนี้มันมีน้ำขึ้นเขาเลยต้องพักตรงนี้
ปัจจัยใส่ใบสีท่านมีมาปูบุหรี่พวงมาลัยมาปัจจัยก็แนบใส่นะครับเด้อ
เดี๋ยวพา FC ไปชมอีกอย่างจุดหนึ่ง นะครับแต่ต้นไม้โอ้โหนะ
เราจะได้อธิษฐานขอนะครับเราจะได้ขอโชคขอลาภขอบุญวาสนาขอหน้าที่การงานขอแก้บนขอบนเด้อ
นี่ นะครับ ตอนนี้ก็รอดูคำชะโนดนะครับว่าพื้นที่จะ
เราจะได้อธิษฐานขอ
อันนั้นแค่ไหนนะครับปริมาณน้ำจะสูงแค่ไหน
ครับถ้าท่านไม่มีหมากพลูบุหรี่พวงมาลัยมามือ10
นะ
นิ้ว
นี่ครับ
เราอธิษฐานขอก็ได้นะครับ มือ10 นิ้วเราอธิษฐานขอโชคขอลาภขอบุญวาสนาขอหน้าที่การงานขอแก้บนขอบนเด้อ มือ10 นิ้วเราอธิษฐานขอ ครับเดินลงมาครับบนสะพานครับเดินเข้ามาครับเดินเข้ามา
เดี๋ยวเราทางนี้
ครับหันหน้าใบสีก็สู่ตัวเราหันเสร็จแล้วท่านปัจจัยใส่ใบสี ท่านมีหมากพลูบุหรี่พวงมาลัยมาปัจจัยก็แนบใส่นะครับเด้อ เราจะได้ที่ฐานขอโชคขอลาภขอบุญวาสนาขอหน้าที่การงานขอแก้บนขอบนเด้อเราจะได้ที่ฐานขอ ครับ แล้วท่านตั้งจิตอธิษฐานบอกชื่อนามสกุลบ้านตำบลอำเภอจังหวัดนะครับ อธิษฐานครับอธิษฐาน เสร็จแล้วกล่าวนโมสามจบดังๆพร้อมกันเนอะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นาคาธิบดี ศรีสุทโธ วิสุทธิเทวาปทุมานาคี วิสุทธิเทวี โป เช มิทุติยัมปิ กายวาจาจิตัง อาหังวันทาโธ วิสุทธิเทวา
นี่ครับนี่ก็มาอธิษฐานนะครับ
ปทุมานาคี
ว่าจะ
วิสุทธิเทวี
สำเร็จ
โป
ดังใจ
เช มิ
มุ่งมั่นไหมนะครับ
ตาติยัมปิ กายวาจาจิตัง
การเสี่ยงทาย
อาหังวันทา นาคาธิปดี ศรีสุทโธ วิสุทธิภูบุรีกวงมาลัยบายสีนะเอาก็วางก็ถวายแต่ท่านจะร่วมทำบุญปัจจัยใส่ใบสีท่านมีมาภูบุรีกวงมาลัยมา ปัจจัยก็แลกใส่นะครับเด้อ ครับถ้าท่านไม่มีหมากภูบุรีกวงมาลัยบายสีมามือ10 นิ้วเราที่ถามขอท่านจะเริ่มทำบุญปัจจัยใส่ตู้ก็ได้นะครับเด้อ ครับถ้าใครจะเอากลับนะครับผมจะลาภาพรวมมาด้วยสาธุสาธุพระปู่ศรีโธยาศรีปทุมมาลูกหลานขอนำใบสีไปเป็นสิริมงคลแก่ลูกหลานที่บ้านอย่าได้มีพิษมีภัยแก่ลูกแก่หลาน สาธุสาธุเตสังมังคลายาจามิเอาสาธุสาธุเด้อ ยกใบสีกับปัจจัยใส่ตัวใบสีกลับนะครับเด้อ
จุดนี้ก็จะเป็นจุดบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับ นี่เราก็จะเดินพา FC นะครับเดินเข้ามาข้างในมาชมบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ นะครับบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับตอนนี้ ทางวัดได้ประกาศแล้วไม่ ห้ามนำหรือโยนเหรียญนะครับลงไปในบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับเพราะว่า เขาจะรักษานะครับเผื่อเหรียญมันมีเป็นกรดเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับนะก็คืออยากให้บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์สะอาด นะครับ อันนี้เป็นบ่อดั้งเดิมเลยครับบ่อเก่าๆเลยนะครับโอ้ยโผล่นั่นน่าจะเป็นอะไรเนี่ยกบ กบกบอบอบนะฮะนี่ นะตัวเป็นตัวเลยนะครับ นู่นไง นะครับนี่ฮะโอ้โหนี่ตัวอยู่นี่ครับนี่ โผล่อยู่นี่ครับนะ โอ้โห นะครับ เป็นกบนะครับลำตัวติดกับท่อนไม้ตกใจหมดเลยเห็นนะฮะ เป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ นี่ข้างล่างเห็นไหมฮะข้างล่างที่เรามองผ่านน้ำไปจะเหมือน ปะการังเหมือนไอ้อะไรนะเขาเรียกรากไม้อะไรอยู่ข้างล่าง นะ
ด้านล่างเป็นสีรุ้ง เห็นไหม
เห็น
เป็นสีรุ้งเลย
นี่ นะครับ โอ้โห นี่ให้ FC ดูตรงนี้ครับนี่จุดนี้
ส่วนกล้องสิเป็นสีรุ้ง
ไฮไลท์มาก นี่ครับไฮไลท์มากเลยตรงนี้คืออะไร นะครับนะ โอ้โห นี่ครับที่เกาะคำชะโนดนะ FC อยู่ในบ่อน้ำนะครับนี่ นะฮะโอ้โห
ครับจุดต่อไปครับขยับเข้ามาครับขยับเข้ามา
นี่ครับก็เป็นป้ายประกาศนะครับห้ามโยนเหรียญนะครับลงในบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับที่คำชะโนด นะท่านที่มาก็จะมา เขาเรียกอะไรนะมาแต่ก่อนนี้ก็คือตรงนี้เป็นพรมน้ำมนต์ก็คือจุดนี้แต่ก่อนนี้
พรมน้ำมนต์ อ๋อนี่ไงเอาเหรียญตั้งอย่างนี้ได้แต่ไม่ต้องโยนลงบ่อ
ใช่แล้วทีนี้ เขาเลยแก้โดยตรงนี้ไม่ได้เอาน้ำมนต์ใส่ละให้มาใส่ในตรงนี้เลย นะครับทางกรรมการว่าจะดึงมาไว้ที่ ตรงบ่อน้ำตรงนี้ทำขึ้นมาใหม่นะครับแล้วก็ให้เอาน้ำ
นะครับขยับเข้ามาครับขยับเข้ามามีการตกเด้อ
มาตักน้ำหรือพรมน้ำมนต์ในจุดนี้ได้
ครับมีการตกเด็กเล็กปัจจัยที่มา
นะครับในบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้ก็คือแต่ก่อนเนี่ยจะตักกันตรงนี้แล้วก็พรมแล้วทีหลังก็เลยไม่ได้ให้มีแล้วนะครับเลยทำเป็น2จุด
เราไม่ใส่ของเราเด้อ มาเราไม่ใส่ของเรา
ก็คือตรงนี้ซ้ายขวานะครับซ้ายขวาตรงนี้เลย
ครับเสร็จแล้วท่านปัจจัยใส่ใบสีนะ
นะครับ
ปัจจัยใส่ใบสีท่านมีหมากพลูบุหรี่พวงมาลัยมาปัจจัยก็แน่นใส่นะครับเด้อ
ก็เป็นบรรยากาศนะครับภายใน
เราได้อธิษฐานขอนะครับเราจะได้ขอโชคขอลาภขอบุญวาสนาขอหน้าที่การงานขอแก่บนขอบนว่า
นะครับ นักท่องเที่ยวก็ยังมาเรื่อยๆพรมน้ำมนต์นะ FC นะ
เราจะได้อธิษฐานขอ
เดี๋ยวผมก็จะพรมน้ำมนต์นะครับขอโชคขอลาภนะครับนะ
ครับท่านมีหมากพลูบุหรี่พวงมาลัยมามือ10 นิ้ว
เราเดินทางมาขนาดนี้แล้วนะครับ
เราอธิษฐานขอก็ได้นะครับเด้อ มือ 10นิ้วเราอธิษฐานขอโชคขอลาภขอบุญวาสนาขอหน้าที่การงานขอแก่บนขอบนเด้อ
พรมน้ำมนต์
มือ10นิ้วเราอธิษฐานขอ ครับเสร็จแล้วท่านตั้งจิตอธิษฐานบอกชื่อนามสกุลบ้านตำบลอำเภอจังหวัดนะครับ อธิษฐานครับอธิษฐา
นี่ก็ตักให้เจ้ากรรมนายเวรนะครับนะ
น
เจ้ากรรมนายเวรด้วย ครับ เสร็จสิ้นแล้วนะครับ
เอาเหรียญไปตั้ง
ตรงนี้ก็ เราก็ นะนักท่องเที่ยวนะครับหรือผู้มีจิตศรัทธาก็จะมาตั้งเหรียญนะครับนำเหรียญ5เหรียญบาทเหรียญ10นะ มาตั้งที่นี่ก็แล้วแต่ เขาเรียกว่าความ ศักดิ์สิทธิ์นะมันเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เราก็ตั้งไว้นะท่านที่ตั้งได้ก็มีท่านที่ตั้งแล้วล้มก็มีนะ นี่นะครับ วันนี้ก็ให้น้องมนลองตั้งดูซิว่าจะสำเร็จไหม
เสร็จแล้วกล่าวนะโมสามจบดังๆพร้อมกันเนอะ
เดี๋ยวเราดูกัน นะครับ
นะโม สาธุ กายวาจาจิตัง อาหังวันทา นาคาธิบดี ศรีสุโธ วิสุทธิเทวาปทุมานาคี วิสุทธิเทวี โอ เจ มิ
ตั้งได้หรือเปล่าเนี่ย
ทุติยัมปิกายวาจาจิตัง อาหังวันทา
ลื่น
นาคาธิบดี ศรีสุโธ วิสุทธิเทวา ปทุมานาคี
มันขึ้นอยู่กับเหลี่ยมเหรียญของเหรียญ
วิสุทธิเทวี
ต้องขอบใหญ่ๆใช่ไหม
โอเจ
ไม่เกี่ยว
มิ
ยังไง
ทุติยัมปิ
ระวัง
กาย
นี่ฮะ
วิสุทธิเท
ก็ลองตั้งดูนะครับจะได้หรือเปล่า
วี โอ เจ
ครับ
มิ ตาติยัมปิกายวาจาจิตัง
ต้องหมุนหาจนกว่าจะได้เหลี่ยมได้ขอบนะครับ
อาหังวันทา นาคาธิบดี ศรีสุโธ วิสุทธิเทวา ปทุมานาคี วิสุทธิเทวี โอ เจ มิ สาธุ
นี่ใช้เหรียญ5
พ่อปู่ศรีสุโธ แม่ย่าศรีปทุมา พระภูมิเจ้าที่ลูกหลาน
ลุ้นสุดๆในการตั้งเหรียญนะครับ
ได้น้อมนำ เครื่องสักการะมีดอกไม้ธูปเทียน บายสี หมากพลูบุหรี่พวงมาลัยปัจจัยขอน้อมถวาย ขอท่านผู้ชม รับแล้วได้โปรดเมตตาวาสนา
อ่ะเดี๋ยวผมลองตั้งดูนะฮะ
ขอให้เงินไหลนอง
ผมเอามุมนี้เลยละกัน
ขอให้ทองไหลมา ให้โชคดีมีความสุขจะเริญรุ่งเรืองตลอดไป
นี่ได้แล้วอ่ะถ่ายเร็ว
ทุกท่านทุกคนด้วย
นะ
ๆได้แล้วเนี่ย
เถิ
ได้แล้วใช่ไหมนี่ครับนะตั้ง
ใช่
ดสาธุ
ได้แล้วน้องมน
สาธุ
นะครับอ่ะ
สา
ลองตั้งดูซิว่าผมจะตั้งได้
ธุ เอาเขาวางไว้ถวายนะครับหมากพลูบุหรี่พวงมาลัยมาใส่เด้อ
นี่อันนี้เหรียญน้องมนนะคะตั้งได้แล้วนะคะ
เขาวางไว้ถวายไปเด้อทำบุญปัจจัยเศรษฐีท่านมีหมากพลูบุหรี่พวงมาลัยมาปัจจัยก็แน่นเกิดนะครับเด้อ
ไปตั้งร่องใกล้ๆกันนู่น นู่นร่องเดียวกันน่ะ เออ ไหนโดนเขาล้มนะ
ครับต่อไปจะบายสีกลับนะครับ ถึงเวลาภาพเราได้สาธุสาธุพิธีต่อไปเลยเป็นมา มาต่อไปนี้เป็นที่
ไหนเหมือนกันนะเนี่ย
ยกบายสีกลับไปโซ่
ตั้งอยู่ มันได้ใบพันอยู่ที่มาตั้ง ใบพันมา แต่ว่ามาทุเทียก็ตั้งอยู่ดิ อันเหรียญไม่ๆกันนะเหรียญ5เหรียญนี่เป็นตะโดนแล้วสงสัยของ
นั่น
ตั้งแปะวางแปะก็ได้
ได้แล้ว
น่าจะได้โอเค นี่ครับได้แล้วนะครับ2เหรียญนะครับ
ติดปั๊บเลยพี่
สาธุ
นะครับก็ตั้งได้แล้วนะครับ2เหรียญเหรียญ5นะครับก็เป็น ก็แล้วแต่เป็นความเชื่อนะครับเป็นของแต่ละบุคคลนะครับแต่เราชาวพุทธเราก็เชื่อว่าสิ่งที่เราตั้งเหรียญบาทมันเป็นเหรียญกลมแล้วตั้งให้มันอยู่อย่างเงี้ยยากมาก นะครับนะ ก็ตั้งได้หลายๆท่านตั้งได้โอเคครับ FC นะครับ ก็เป็นบรรยากาศภายในนะครับจริงๆคำชะโนดนะครับจะมีจุดทางเดินไปได้หลายๆเส้นทางแต่นะครับปัญหาคือว่าปริมาณน้ำนะครับอย่างที่ผมแจ้งว่าปริมาณน้ำจะท่วม ด้านนอกนะครับรอบๆก็เลยทางเจ้าหน้าที่ก็เลยไม่ให้เดินข้าม นะเนี่ยมันมีปริมาณน้ำจริงๆสมัยก่อนเนี่ยจะเดินข้ามอย่างนี้ได้เลยนะมันจะมีทางเดินอย่างนี้ นะจะมีทางเดินอย่างนี้ไปแล้วที่นี่ปริมาณน้ำช่วงหน้าฝนก็จะมีปริมาณน้ำนิดนึงนะครับเพื่อความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวทางเจ้าหน้าที่ก็เลยต้องใช้ แนวกั้นนะครับเพื่อไม่ให้เดินผ่านจุดนั้นไปนะครับเรามาเกาะคำชะโนดเพราะฉะนั้นหน้าฝนก็ FC อยากเที่ยวคำชะโนดให้เกาะคำชะโนดให้ทั่วๆก็เน้นอยากแนะนำให้มาช่วงหน้า ที่ไม่ใช่หน้าฝนนะครับแล้วจะได้เดินรอบเกาะคำชะโนดเลยนะครับ อันนี้ก็เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะเดินทางนะครับ ไป จุดไหนต่อนะครับมันยังมีแหล่งท่องเที่ยวซึ่งอยู่ใกล้ๆเกาะคำชะโนดอยู่ นะ ช้อปปิ้งก็คือ แหล่งหรือ
แหล่งช้อปปิ้ง
ร้านค้านะครับพ่อค้าแม่ค้าที่ขายของในพื้นที่ คำชะโนดนะครับว่ามีอะไรบ้างเดี๋ยวเราจะพา ทุกท่านนะครับไปเดินชมบรรยากาศ นะครับข้างนอกนะครับตอนนี้เป็นภายในของเกาะคำชะโนดอยู่
เสร็จแล้วกล่าวนะโมสามจบดังๆพร้อมกันเด้อ
นะครับนะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นี่ครับ นี่วิ่งมาแล้ว
สาธุกายวาจาจิตา อาหัง
เห็นตัวไหมฮะนี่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 โอ้กระโดดข้ามแล้วครับ
สี สิทธิเท
กระโดดมาแล้วนะครับเมื่อกี้นี่เห็นแวบๆกระโดดเลย นะครับเป็นกระแต นะครับ
โอ เค ทุติยามปิ กายวาจาจิตา อาหังวันทา นาคาธิบดี สีสุโธ
ตัวใหญ่มาก
อืม
ปลาสวาย ปลาบึก
ปลาบึก
ตัวใหญ่มาก นั่นน่ะเห็นอยู่นั่นน่ะ
โอ้โห
นั่นน่ะ มานั่งตรงนี้เห็นชัดเลย
อืม
อ๋อตรงนู้นไงที่มีท่าเรือให้อาหาร
ใช่ คือตรงนี้ปลาที่ปลามาอยู่นี่เพราะว่า ต้องการเพราะว่าน้ำมันน้ำตัวใหม่กับน้ำอันนี้มันเปลี่ยนสภาพไงเหมือนไปปรับสภาพน้ำดูตัวเบ้อเริ่มเลย
น้ำมันไหลเวียนอ่ะ
ปลาบึกปลาสวายโอ้โหตัวใหญ่
โอ้โห
ดูนะ นะครับ นี่นะครับ โอ้เป็นตัวสิไม่ได้ล้างนะเป็นตัว
นานแล้วนะเนี่ยหลายเดือนแล้วนะ
ใช่อันนี้เป็นผึ้งหลวงมั้งนี่ใหญ่ขนาดเนี้ย
เขาไม่หนีไปไหนเลยอ่ะ
ใช่นะฮะ
ถึงน้ำ
อันนี้ก็จะเป็นโซนอาหารนะครับโอ้โห มีทุกอย่างเลยนะครับ ของฝาก ของที่ระลึกร้านอาหารนะครับมีทุกอย่างมาถึงคำชะโนดนี่ นะครับนะ จะเดินทางมาทานที่นี่ได้ นะครับ ของฝากอาหาร มีครบ <laughs> เหมือนมันห่อน
เดี๋ยวมาดูตีนนี้เนาะ
นี่ครับ เออ
ตีนปลาเขา
อือหือ
เขาถึง
ไก่ย่าง ว้าวว้าวว้าว
159ถูกๆอ่ะ
ดูผ้าถุง
อืม อันนี้สีอะไรสีกลมเหรอ
กลม
วันนั้นซื้อเสื้อสีอันนี้เราไปนะ ซื้อเสื้อสีนี้เราไป
แดง
อืม
โอ้โห ทางลงอีกหนึ่งสะพาน นะครับ นะครับ โอ้โห นี่อ่ะอ๋อมันเป็นจุดที่ว่าถ่ายรูปตรงนั้นเมื่อกี้นี่ไง อ๋อแล้วก็เป็นสะพานเดิน นะครับ ก็ทำจาก โอ้เป็นสะพานขึ้นโครงเหล็กแล้วก็ทำไม้ สะพานขอบปูน นะครับ นี่นะครับ ก็อยู่ตรงนี้จะเป็นเกาะคำชะโนด นะครับ ตรงนี้เป็นเขตอภัยทานป่าที่อยู่ฝั่งนู้นมาถึงฝั่งนี้เลยก็มีนะเนี่ย นะครับ ร่มเงาโอ้ต้น ที่นี่ต่อ นี่ครับ มุ่งหน้าเกาะคำชะโนดนะครับนี่ นะครับ สมัยก่อนรอบๆคำชะโนดเป็นทุ่งนาหมดนะครับแถวนี้ สมัยก่อนเป็นทุ่งนา นะครับเป็นทุ่งนาที่เขาทำนาอยู่แล้วก็ ตรงนั้นจะเดินตรงสะพานอ่ะจริงๆตรงนั้นอ่ะเป็นทางเดินเก่าเลย ที่เขาเดินเดินเดินเป็นคันนาคันคูนาเดินเข้าไปที่เกาะคำชะโนด นะครับ ทีนี้มันก็เลยเปลี่ยนไปตามกาลเวลาเขาน่าจะเอาขุดรอบแบบกักเก็บน้ำแล้วก็เลี้ยงปลาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เลยเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่เป็นประวัติศาสตร์แหล่งท่องเที่ยวที่มีตำนานแบบ โหดังกระฉ่อนไปทั่วโลกจริงๆนะครับ ทางลงโอ้โห อันนี้ทางลงวีแชร์ นะฮะอันนี้ทางลงของคน นะ โอ้ปริมาณน้ำเยอะนะครับนี่ เขตอภัยทานเหมือนกันนะครับเชื่อมมาจากคำชะโนด นะครับที่เขามีปลานะคือปลามันจะไปทั่วหมดในเขตบริเวณนี้แต่เขาก็เลยห้าม นะครับ ปริมาณน้ำเยอะมากๆอ๋อเขาเปิดปิดเป็นเวลานะครับเปิดปิดเป็นเวลา อ๋อจะเดินทางไปถึงนู้นเลย นี่ครับ นี่ อันนี้เป็นด้านหลังนะครับนี่ อ๋อต้นชะโนดอ๋อเบี้ยเขาเอามาปลูกแวะปลูกบริเวณนี้ทั้งหมดเลย อันนี้เขาจะปูด้านอันนี้เป็นด้านหลังเกาะคำชะโนดนะครับ นี่เป็นด้านหลัง นะครับ เป็นด้านหลังเกาะคำชะโนด นะครับตรงนี้ก็เป็นสะพานเดินข้ามไปถึงจุดนู้นแหละนะครับ จะมีที่ไหว้อีกที่หนึ่ง เดี๋ยวพา FC ไปเดิน ตรงนั้นก็เป็นลงได้นะแต่ที่นี่ปริมาณน้ำเยอะมันเลยเดินไม่ได้นะครับ ฝั่งตรงข้ามเห็นไหมครับนี่ ตรงนี้เดินได้นะเนี่ย นะครับ เดินได้อยู่แต่ที่นี่ว่าปริมาณน้ำฝนเนี่ยเยอะ นะครับ แล้วก็ทำให้ระดับน้ำเนี่ยสูงขึ้นพอสูงขึ้นปุ๊บมันเลยท่วมสะพาน ตรงนั้นเลยเดินไม่ได้นะครับ นี่ตรงนี้ก็จะมีที่ไหว้อีกเห็นไหมครับจะเดินไปแล้วไปถึงตรงโต๊ะไหว้บูชาอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะ ก็ไปได้เหมือนกันนี่ที่นี่ก็เดินไปได้เหมือนกัน ก็จะอ้อมไปถึงจุดที่เดียวกัน นะครับนี่แล้วก็เป็นบรรยากาศด้านหลังเกาะคำชะโนด นะครับโอเคครับ FC ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ก็ฝากกับ FC ด้วยนะครับ ผลิตภัณฑ์อาหารทะเลของฝาก นะครับนะสนใจผลิตภัณฑ์อาหารทะเลก็ติดต่อสอบถามได้ ราคาตั้งแต่ 100 บาทขึ้นไป นะครับนะจะเอาเป็นกิโลเป็นครึ่งกิโลก็ได้นะครับนะ มีทุกอย่างอาหารทะเลของฝากจัดส่งทั่วประเทศเลยนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านมากนะครับ สวัสดีครับ